ตอนที่ 2955 มาขอพบ นายท่านกับเจ้าตำหนักคนหนึ่งกักตัวฝึกตนอีกคนกำลังหลอมยา เรื่องในจวนจะต้องดูแลให้มากหน่อยโดยเฉพาะคนที่เอาของขวัญมาให้ในพักนี้ รวมถึงข่าวต่างๆที่ลือกันอยู่ข้างนอกด้วย ล้วนต้องสั่งให้คนลอบสืบอย่างลับๆ เราต้องรู้เรื่องทุกอย่างนายท่านจะได้ไม่ผิดหวังที่ฝากฝังเรา นางกำชับด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลเฝ้ามองการเติบโตในหลายปีนี้ของน้องชายนาง นางเองก็ปลาบปลื้มยิ่งนักท่านพี่ท่านวางใจเถอะข้ารู้เริงวายิ้มรับอย่างอ่อนโยน เขารู้ดีว่าใครที่พวกเขามีทุกวันนี้ได้ล้วนเป็นเพราะพวกเขาได้ติดตามเจ้านายที่ดี เพื่อที่จะได้ติดตามนายท่านไปตลอด เขาพยายามและรอบคอบมากกว่าคนอื่นในทุกเรื่อง เรื่องที่นายท่านต้องการทำเขามักจัดแจงไว้ล่วงหน้าเสมอ เรื่องจิปาถะในจวนเขาก็จัดการให้สมบูรณ์แบบเช่นกันทำให้นายท่านไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง เขารู้ว่าเป็นเพราะอย่างนี้พวกเขาสองพี่น้องจึงได้ถูกนายท่านเลือกและพามาที่นี่ท่ามกลางคนมากมายนั้นด้วย ท่านพี่ข้าได้ยินมาว่านอกจากสี่สำนักเซียนใหญ่ยังมีอีกสี่สำนักที่แข็งแกร่งมาก นายท่านตั้งใจจะหาสำนักดีๆสักแห่งให้ชิงเฉิงไปกราบอาจารย์และฝึกวรยุทธ์ช่วงนี้ข้าจะหาข้อมูลและเรียบเรียงมาให้นายท่านข้าเดาว่าโอกาสที่ชิงเฉิงจะได้ไปที่สี่สำนักใหญ่นี้ค่อนข้างสูง อย่างนั้นช่วงนี้เจ้าก็ตรวจสอบให้แน่ชัดรอนายท่านออกจากห้องหลอมยาเมื่อใด เจ้าก็เอาข้อมูลให้นางจากนั้นค่อยให้นางตัดสินใจเองก็แล้วกันเหลิงสวงว่าเจ้าไปทำงานต่อเถอะข้ากล่อมนายท่านน้อยหลับแล้ว จะฝึกวรยุทธ์ต่อได้เหลิงวารับคำและลุกขึ้นเดินออกไป ยามหัวค่ำในเรือนหลอมยาเมื่อกลิ่นยาฉุนๆกระจายออกมาบ่าวรับใช้ในจวนต่างอดไม่ได้ที่จะสูดหายใจลึกๆและมองเข้าไป เรือนด้านในอย่างตะลึงประกายอยากรู้อยากเห็นว่าผ่านดวงตา จากที่ถูกนายท่านซื้อตัวกลับมาในหมู่พวกนางมีเพียงไม่กี่คนที่สามารถเข้าออกเรือนด้านในได้ แต่พวกนางก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดไม่กล้าผิดกฎ พวกนางรู้เพียงว่าจวนหลังนี้ใหญ่มาก คนในจวนไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงล้วนโดดเด่น และลึกลับเป็นพิเศษโดยเฉพาะเจ้านายทั้งสองท่าน เวลานี้บ่าวรับใช้ที่กำลังกวาดพื้นอยู่ที่ลานบ้านได้กลิ่นหอมของยาที่กระจายออกมาจากเรือนด้านใน พวกนางอดฉงนฉงายไม่ได้ข้างในนั้นทำอะไรกันอยู่นะ เหตุใดจึงมีกลิ่นหอมของยาลอยออกมาเช่นนี้ ตูฟานกับคนอื่นได้กลิ่นหอมของยาก็รู้ว่านายท่านคงจะหลอมยาเสร็จแล้ว พวกเขามองกันยิ้มๆก่อนจะดื่มเหล้าเคล้าบทสนทนากันต่อ ด้านนอกจวนชายวัยกลางคนและชายชราคู่หนึ่งมาถึงหน้าประตูจวน ขณะกำลังจะเคาะประตูก็ได้กลิ่นหอมของยาลอยออกมาจางๆ ทั้งสองหยุดชะงักแววตาดูประหลาดใจนี่เป็นกลิ่นหอมของยากลิ่นหอมเข้มข้นขนาดนี้เชียวนี่หรือว่ากำลังหลอมยาอยู่ ทั้งสองไม่อาจปกปิดแววตาแห่งความตกตะลึงไว้ได้ ต่างก็ชะงักค้างอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะก้าวเข้าไปเคาะประตู ยังคงเป็นเลิงวาที่ออกมารับหน้า เขามองผ่านช่องเล็กๆบนประตูแล้วเห็นคนทั้งสอง จากนั้นก็เปิดประตูมองสองคนที่ยืนอยู่ด้านนอกก่อนยิ้มถามว่าทั้งสองท่านมีธุระใดหรือ เป็นกลิ่นหอมของยาที่ลอยออกมาจากข้างในจริง ๆ ด้วย ทั้งสองสูดหายใจลึกๆแค่ได้กลิ่นหอมของยาก็ทำให้รู้สึกสดชื่นขึ้นมาแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นยาอะไรกันแน่ พวกเขาสองคนยืนชะโงกหน้าเข้าไปข้างใน ท่าทางเหม่อลอยเล็กน้อย ทั้งสองท่านมีธุระใดหรือ เลิงหวาถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนอีกครั้ง พอได้ยินพวกเขาสองคนก็ได้สติ ชายวัยกลางคนยิ้มตอบว่าคุณชายเลิงหวาใช่หรือไม่ ข้าชื่อชิวเชิงไฮ ท่านนี้คือสหายผู้เฒ่าของข้าชื่ออาวุโสเจียง พวกเราตั้งใจมาเยี่ยมเจ้าของจวนหลังนี้ ตอนที่ 2956 สายฟ้าสามเส้น ขออภัยนายท่านของข้ามีคำสั่งไม่พบแขก เลิงหวาตอบคำก่อนจะส่งรอยยิ้มเชิงขอโทษให้ทั้งสองคุณชายเลิงข้าบอกตามตรงอย่างไม่ปิดบัง ข้ามาขอซื้อยา อาวุโสเจียงมองเขาก่อนจะบอกจุดประสงค์ที่มาอย่างตรงไปตรงมาข้าเหลืออายุขัยไม่มากแล้ว พอเห็นว่าไร้หนทางที่จะต่ออายุขัยของตนเองทว่ายาทะลวงขั้นระดับ 6 สามารถช่วยข้าผ่านเคราะห์กรรมนี้ไปได้ ฉะนั้นได้โปรดบอกนายท่านของเจ้าด้วย ไม่ว่านางจะมีเงื่อนไขอะไรข้าล้วนยอมรับ ขอเพียงนางมอบยาทะลวงขั้นระดับ 6 ให้ข้าสักเม็ด เหลิงหวามองเขาแวบหนึ่งก่อนตอบว่าได้ข้าจะบอกนายท่านให้ พอได้ยินเขารับปากทั้งสอง ไม่ได้โล่งใจตรงกันข้ามกับกังวลเสียอีก รับปากง่ายดายเกินไปราวกับไม่ได้เก็บไปใส่ใจอย่างนั้น อาวุโสเจียงสูดหายใจลึกๆก่อนถามว่าคุณชายเลิงไม่ทราบว่าพอจะบอกข้าได้หรือไม่ว่าโอกาสที่ข้าจะได้ยาทะลวงขั้นมีมากน้อยเพียงใด พอรู้ว่าเด็กหนุ่มคนนี้ไม่ใช่ผู้ติดตามธรรมดาทั่วไปด้วยเหตุนี้ ตั้งแต่แรกเริ่มเขาจึงปฏิบัติตัวอย่างเกรงอกเกรงใจทว่าทั้งสองไม่รู้เลยว่าเลิงหวาที่ยืนอยู่ต่อหน้าพวกเขาในยามนี้ มีวรยุทธ์ที่ไม่ได้ด้อยไปกว่าพวกเขาเลย เลิงหวามองชายชราด้วยสายตาลึกซึ้งก่อนตอบอย่างนุ่มนวลว่าเรื่องนี้พูดยาก ทั้งสองมองหน้ากันแบบหนึ่งก่อนที่ชายชราถามอีกว่า อย่างนั้นโอกาสที่ข้าจะได้พบเจ้าของจวนหลังนี้มีมากน้อยเท่าไหร่ เลิงหวายิ้มยิ้มเพียงตอบว่านายท่านของข้าไม่พบแขก ชายชราเริ่มร้อนใจขึ้นมาอยากซื้อยาก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ อยากขอพบด้วยตนเองก็ไร้หนทางอีก นี่หรือว่าจะไม่มีโอกาสเลยแม้แต่น้อย ทั้งสองท่านเชิญกลับเถิด เลิงหวาเอ่ยพยักหน้าเล็กน้อยก่อนถอยหลังหนึ่งก้าวแล้วปิดประตูจวน มองดูประตูจวนปิดลงผู้สูเจียงสีหน้ากัดกลุ่มนี่จะทำอย่างไรดี ชิวเฉิงไห่ดมกลิ่นหอมจางๆที่กระจายอยู่ในอากาศก่อนบอกว่าข้าดูออกตั้งแต่อยู่บนเมืองลอยฟ้าแล้วผู้หญิงชุดแดงคนนั้นมีนิสัยแปลกประหลาด นางไม่พบแขกก็ไม่แปลกพวกเราคิดหาวิธีอื่นกันเถอะ ตอนนี้ก็ทำได้แค่นี้แล้วเพียงแต่ยังจะหาวิธีไหนได้อีกเล่าผู้โซเจียงถอนหายใจอย่างจนใจ คนในจวนนี้ล้วนไม่ธรรมดาจริงๆซิวเฉิงไห่เอ่ยขณะเอามือไขว้หลังเจ้าดูสิจวนหลังนี้ไล่เขตอาคมไว้ถึงอยากจะบุกเข้าไปก็คงทำไม่ได้ ทั้งสองยืนอยู่นอกประตูครู่หนึ่งก่อนจะหันตัวเดินจากไป ขณะเดียวกันในจวนเฟื่องจิ๋วเข้าห้องหลอมยาทีหนึ่งก็ไม่ได้ก้าวเท้าออกมานอกห้องแม้แต่ก้าวเดียวเป็นเวลาหลายวันติดต่อกัน ในหลายวันมานี้แทบจะทุกตระกูลและกลุ่มอำนาจในเมืองแห่งนี้ทยอยเอาของขวัญมามอบให้ แม้แต่คนของตระกูลเจียงก็ส่งคนมาด้วย สุดท้ายเนื่องจากมีคนมาหามากเกินไปเลิงหวาจึงได้แต่ห้อยป้ายไม่รับแขกไว้หน้าประตูจวน ทุกอย่างจึงสงบลงมา เช้าตรู่ของวันนี้ฟ้ายังไม่ทันสว่างสายฟ้าเส้นหนึ่งก็ดังขึ้นกลางเมืองสี่ทิศ เสียงฟ้าผ่าดังคืนกลางท้องฟ้า บางคนพลิกตัวขณะกำลังหลับอย่างสะลึมสะลือบางคนก็พึมพำว่า ฟ้าผ่าแล้วฝนกำลังจะตกแล้วทว่าพอสายฟ้าเส้นที่สองผ่าลงมา คนที่กำลังหลับไหลกลับกระเด้งตัวลุกขึ้นนั่ง จากนั้นก็ลุกจากเตียงสวมเสื้อคลุมเดินพรวดพราดออกไปข้างนอก กระโดดขึ้นตรวจสอบบนหลังคาขณะเดียวกันตระกูลใหญ่ทั้งหลายในเมืองสีทิศก็แตกตื่นเพราะสายฟ้านั่นเช่นกัน พวกเขาพากันกระโดดขึ้นไปสังเกตการบนหลังคาบ้านของตนเองว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จนกระทั่งเสียงฟ้าผ่าครั้งที่สามดังขึ้น ทุกคนหันไปมองทางทิศที่สายฟ้าผ่าลงไป ต่างก็เบิกตากว้างด้วยความตะลึง เป็นพวกเขา